สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีการทำเนื้อทอดรสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของเนื้อวัวค่ะ วันนี้ใช้ส่วนติดมัน หนึ่งกิโลกรัม ถ้าใครฟันไม่ดีแนะนำให้ใช้เป็นสันนอกหรือสันในนะคะ จากนั้นเราก็นำไปหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ เวลาหั่นแล้วก็หั่นตามลายเส้น ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ น้ำตาลทราย สองช้อนชา ชูรส หนึ่งช้อนชา น้ำปลาอย่างดี ห้าช้อนแกง เพิ่มความนุ่มด้วยน้ำมันงานะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาก็สามารถใช้น้ำมันพืชแทนได้ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนแกง พริกไทยเม็ดขาวนะคะ ตำให้ละเอียด หนึ่งช้อนชา กระเทียมจีนตำพอแตกๆ ห้าสิบกรัม ใส่ลงไปทำการนวดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอเรานวดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็น เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าใครทำขายก็สามารถหมักข้ามคืนได้เลยค่ะ สำหรับเนื้อของเราก็หมักครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดค่ะ เราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ใช้ไฟแรงในการทอดนะคะ พอน้ำมันของเราร้อนได้ที่เราก็จะใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ เวลาทอดเราก็ใช้ไฟแรงนะคะ ทอดต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อของเราจะสุกได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะพอเราทอดต่อมาเรื่อยๆค่ะเนื้อของเราก็สุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะก็จะไม่ทอดจนแห้งเกินไปค่ะ พอได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็นำไปตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีการทำเนื้อทอดแบบง่ายๆนะคะเวลาทานเข้าไปนะคะก็จะมีกลิ่นหอมของพริกไทยรสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ